สวัสดีครับไพซันดีค่ะก็มาดีค่าด้วยนะ <laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะถูกต้องนะครับแม่ดีคงดีค่าเฉยสวัสดีครับเอ็กโพส แป๊บนึงนะเดี๋ยวรอคนแป๊บนึง ว่าไงฮะ สักครู่สักครู่สักครู่เดี๋ยวขอสร้างห้องแป๊บนึงสวัสดีน้องถนอมศักดิ์ด้วยนะครับสวัสดีน้องศักดิ์ชัยนะครับมาแล้วพี่ชายสวัสดีครับน้องต้นน้ำสวัสดีน้องเอิร์ธด้วยนะครับสวัสดีน้องอาต้านะครับร้อนแต่5 โมงเหรอมา6 โมงไง ช้าตรงไหน5 นาทีเอง สวัสดีครับน้องกิตฮัลโหลสวัสดีครับน้องเควิน ผมเล่นด้วยนะพี่ชายโอเคครับมาเล่นได้เลย รอสักครู่หนึ่งนะครับสร้างห้องแป๊บหนึ่ง ไลค์ได้ครับขอบคุณครับคนที่กดไลค์ให้นะได้ห้องนะครับ4262087สวัสดีครับสวัสดีสุเมธด้วยนะครับ สวัสดีน้องแจ็คด้วยนะเมื่อวานมีใครที่แบบ donate มาแล้วแบบลืมเชิญไปตาสุดท้ายนะ น้องอะไรนะดูแป๊บหนึ่ง <laughs> เรียกว่าแปะไว้ก่อนสวัสดีเลเซอร์ด้วยนะครับ คนไหนวะ ผมเล่นในเกมเวอร์มากครับอ๋อเนี่ยเจอละน้องนรงกร ในคอมเปิดให้เล่นได้นะครับสวัสดีครับ ใครอยากเล่นก็ search หาในห้องรอเลยครับ4262087นะครับสวัสดีครับราเดช มาแล้วสวัสดีโต้งงับด้วยนะครับเดี๋ยวขอปิดจอแป๊บนึงนะเข้าห้องแป๊บ สวัสดีครับน้องคารุมะ ริโอนาตัวตึง แล้วก็อ่ะมาโต้งับ มีอยู่87 บาทท้ออะไรอะท้อทำไม <laughs> สวัสดีโกติด้วยนะครับไม่มีเขาเรียกว่าอะไรแบบไม่มีเงินกินขนมหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ สวัสดีฮะ ขอดีหน่อยจะเล่นกับพี่4262087ครับเลขห้องถ้าเล่นก็ search หาเลขห้องได้เลยครับ เดี๋ยวอีกสักพักนึงจะบอกรหัสนะเตรียมตัวแล้วกันเนาะ มาน้องไอ้แก่ X2 มีอยู่ 17,000 ท้อ 11,700 เหรอโห รวยเกิน ตังจะหมดละกินขนมก็จะหมดแล้ว <laughs> อย่าไปกินเยอะนะครับกินแล้วก็อ้วน เพิ่งไปสอบเมื่อเที่ยงอ๋อช่วงนี้สอบไงนะครับช่วงนี้สอบ เข้าเกมปั๊บนะพี่โอเคครับ อ่ะรอบแรกนะครับใครอยากเล่นก็อย่าลืมนะครับ search หาในห้องด้วย รอบแรกคนน้อยนะไม่จะเข้าทันทุกคนเนาะ สวัสดีฮะ เข้าเกมแป๊บนะครับครับผม มาช้าเลยโดนแฟนดึงไปนอน หมั่นไส้นะครับ